ZooRacers คือ 3D เกมแข่งรถที่มีการต่อสู้กันในระบบของคริปโตเคอเรนซีซึ่งจะให้ความสนุกกับผู้เล่นในการที่จะได้ต่อสู้กันใน location ต่างๆ ในแผนที่ซึ่งมีหลากหลายพื้นที่ ZooRacers ได้ทำการปล่อย beta version ซึ่งในเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันเพื่อให้ผู้เล่นได้ทำการทดสอบและทดลองเล่น ทั้งในเรื่องของระบบเกม และการเล่นเพื่อให้ได้ผลตอบแทนกับผู้เล่น ซึ่งจากเวอร์ชันทดสอบนี้จะมีการพัฒนาเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบขึ้น ซึ่งเกม ZooRacers นี้ทางผู้ร่วมสร้างและผู้ร่วมพัฒนาคือบริษัทของคนไทยอย่าง YGG Yggdrasil นั่นเองครับ ถ้าใครยังนึกไม่ออกก็ขอให้นึกถึงเกม Home Sweet Home หรือ Home Sweet Home Survive ครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ เราจะต้องทำการเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มของทาง ZooGames ก่อนเด้อ ซึ่ง ZooRacers สามารถจะดาวน์โหลดได้กับแพลตฟอร์มใน ZooGames ตามลิงก์ใต้ description นะฮะสำหรับการล็อกอินก็ไม่ยากเลยครับผมเพียงแค่เราเข้ามาที่ลิงก์แล้วนะครับ มันก็จะลิงก์มาที่หน้าเว็บนี้นะฮะให้เราทำการดาวน์โหลด for PC หรือว่า for Mac นะครับสำหรับผมใช้Windows ผมก็จะดาวน์โหลดเป็น for PC กดดาวน์โหลดปุ๊บพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ไฟล์ก็จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยจะเป็นสมุดเป็นชั้นๆก่อนนะครับ เป็นไฟล์ zip ก่อน หลังจากได้ไฟล์ zip มาแล้วนะทำการแตกไฟล์ครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ ZooKart Beta ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์อีกที แล้วก็จะมีนี่ฮะ เป็นเกมเลยนะครับ เป็นไฟล์เกมเลยไม่ต้องติดตั้งอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นต่อเลยนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นครับก็จะเข้ามาที่หน้าเกมแบบนี้ครับ และให้เราทำการกด ZooGames Connect with ZooGames ไปเลยนะครับ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าหากเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มี ZooGames ID นะครับ ให้เราทำการ sign up ตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะด้านล่างนี้ครับ ก็จะเข้ามาที่ลิงก์นี้แล้วก็ทำตาม step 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 ไปนะ พอดีผมทำไปแล้วผมขอข้ามนะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราทำการล็อกอินโดยใช้การล็อกอินผ่านแอป Google ที่มันรักษาความปลอดภัย 2 ชั้น หรือว่า Google Authentication นะฮะโอ้โหสำเนียง ไปครับ เข้าเกมเดี๋ยวขอใส่รหัสแป๊บนึงนะครับผมใครที่เห็นรหัสผมแบบนี้จะเอาไปใช้ต่อใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะรีเซ็ตทุกๆ 30 วิประมาณนั้นนะครับ ทีนี้พอเข้ามาในนี้ เราก็รอสักนิดนึงครับ และย้ำอีกครั้งนะครับ ว่ายังเป็นเวอร์ชัน beta นะครับ หรือว่าเวอร์ชันทดสอบเท่านั้นนะฮะแล้วก็คลิกเข้ามาครับ ก็จะมาเจอหน้าเกมแบบนี้กับน้องนี่ฮะ น้องอะไรจีราฟเหรอตะมุตะมิมากดูหน้าตา น่ารักสุดๆ เพียงเท่านี้ครับก็จบขั้นตอนของการ sign up ของเกมนี้แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าง่ายมากเลยนะ และสำหรับในเกม ZooRacers นะฮะยังมีสินทรัพย์ NFT ต่างๆ ทั้ง ZooGens นะครับอาวุธ รถแข่งและ NFT ต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะ ที่สามารถนำมาใช้ในเกมได้นั่นเองครับ ในรถแข่งเนี่ยก็จะเป็นสัตว์หลากหลายชนิดนะ ซึ่งเราจะเรียกสัตว์พวกนี้นะว่า ZooGens นะครับ ซึ่งตัว ZooGen เนี่ยจะเป็น 2D NFT นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครน่ารักน่ารักตัวอื่นๆนะฮะ เอาไว้มานั่งหลังพวงมาลัยของเราเนี่ย ก็สามารถไปหาได้ดูในตลาด Open Zoo ครับ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้ description ในคลิปนี้เลยนะครับ และในแต่ละ ZooGen นะฮะจะมีค่าความแตกต่างทั้งเรื่องความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้การป้องกันความเร็วและพลังและอื่นๆฮะรวมไปถึงความน่ารักและ character ตะมุตะมิของไอ้เต้าพวกนี้ด้วยนะครับผมสำหรับเวอร์ชัน beta ทดสอบนี้นะครับผู้เล่นเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อย 4 คนในห้องนะฮะและจะวัดกันที่ใครสามารถเก็บเหรียญได้มากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะไปครับต่อให้คุณจะยิงกันตายเป็น 10 ครั้งนะฮะต่อให้คุณจะแบบโนหนึ่งในการ headshot เพื่อน คุณก็อาจจะแพ้ได้เพราะคุณไม่เก็บเหรียญเลยนะครับและไม่เพียงแค่นั้นครับเกมนี้ยังมีระบบบีบโซนนะครับไอ้วงนี้นะมันก็จะบีบโซนเรานะครับใครที่อยู่นอกวงมันก็จะเจ็บใช่ไหมรวมไปถึงครับอาวุธที่ใช้ยิงการเก็บไอเทมต่างๆเนี่ยปัจจัยพวกนี้นะครับจะทำให้เกมเนี่ยน่าสนุกยิ่งขึ้นแถมยังเพลิดเพลินไปกับการต่อสู้ในเกมอีกด้วยฮะหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆนะครับเกี่ยวกับการเล่นเกมนี้ยังไงหรือข้อมูลต่างๆ สามารถไปถามทางทีมงานได้เลยนะครับสำหรับลิงก์ถามก็อยู่ใต้ description ครับผมแต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับ เกม ZooRacers ยังมีกิจกรรมดีๆ ที่แจกแบบไม่หยุดยั้งฮะ นั่นก็คือกิจกรรมยิ่งเล่นยิ่งได้กับเกม ZooRacers ใน beta เวอร์ชัน2 นี้ ซึ่งกิจกรรมนี้ครับจะเปิดให้เล่นในวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม 2022 นี้ ไปจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2022 ซึ่งต้องบอกเลยว่ารางวัลนะครับแจกเยอะมากมากถึง 600,000 เหรียญซูกันเลยทีเดียวสำหรับกติกาและขั้นตอนต่างๆ เพื่อนๆสามารถดูใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะ บอกได้เลยว่าแจกเยอะมากครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนและเล่นกันเยอะๆนะครับผม โอเค พูดมากเจ็บคอครับ เข้าเกมไปเล่นกันเลยละกันครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันเยอะๆนะ
เดี๋ยวผมกด record เอง
เกินไปเกินไป
มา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 
เกินไปวัยรุ่น
<laughs>
เนี่ยมา
พูดอะไรก็ได้อะ
วันนี้
ฮะพูด
พูดอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เดี๋ยวผมก็ไปตัดเอง
อย่าลืม unsub ช่องเบสนะครับ
เดี๋ยว
อย่าลืม unsub และ report นะฮะรูปธงนะ กำลังโหลดผี
ผมว่า map เนี้ยเป็น map ป่าโกงกางพี่
เฮ้ย มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ตื่นเต้น
เฮ้ยโกงกลางจริง
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ผมอยู่
มาแล้ว
โอ้ย
ผมมา
เฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่มันคือ Battle Royale
เออมา
มันเป็นเกมอย่างนี้เหรอเนี่ย
ซูเลเซอร์
ใครคือใคร
เดี๋ยว
แบบนี้มาโคตรสวยเลย
อันนี้อะไรอ่ะเหรียญอะไรอ่ะ
ใคร นี่คือใคร นี่คือใคร
มันยิงยังไง
นี่คือใคร
อันนี้เหรียญอะไรเก็บได้เปล่า
เกมมันยิงเกมมันยิงนี่คือกูยิงโดนเรียก
เฮ้ยใครยิงใครยิงเฮ้ยเดี๋ยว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 
ยิงเข้าไปยิงไป
เอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เรียบร้อย
เกิดใหม่ไม่ได้เหรอ
เอ้ยมันเกิดใหม่ได้มันเกิดมันเป็นเดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ก้องค้าง
เอ้ยเอ้ย
ใครคือพี่ก้องค้าง
พี่ก้อง
โอ้ยใคร
ใครยิง ไปดีกว่า
น้องพี่
ไม่ไหว เออใครตามหลังฉันอยู่
คุณผู้ชม
นี่แน่ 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 โอ้โห
อย่าทำผมอย่าทำผม
ข้างหน้าใคร
มาเล่นโอ้โหบังคับยากจัด วงบีบวงบีบ
มันเลี้ยวยากไปหน่อยเลี้ยวยากไปหน่อย
วงบีบวงบีบ
เดี๋ยวใครเนี่ย
โอ้ยนัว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 ฉันมาฉันมา
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยอย่านะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร
เอ้ยไข่เนี่ย
เฮ้ยอ๋อพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟใคร
ขอหน่อยครับขอหน่อยครับโอ้โหเลเซอร์
แอร์ดงแอร์ดอก
นี่แน่นี่แน่
นี่คืออะไรอ่ะ
หนึ่งศพ
ตายอยู่แล้ว
อ๋อหายตัว
เฮ้ยเฮ้ยมีกล่องมีกล่อง
ไอเทมหายตัวด้วย
เจอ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 
เออเออ
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
โบราณ
อย่าใครเนี่ยใครเนี่ย
ยิงเข้าไปอุ้ยเกิดอะไรขึ้นกูดูเรื่องแล้ว
อะไรเนี่ย
เอาอะไรเนี่ย
โอ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมคุณจ๋า
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ยิงเลย
เลี้ยวเลี้ยวโอ้ยเลือดผมเลยน้อยมาก
ใครจะไปหา
เจอเจอ
อุ้ยน้องม้าลายน้องม้า
ใครเนี่ยใครเนี่ย
น้องม้าลายไปแล้วกันแล้วเด็กใหญ่
โอ้โหอยู่ตรงกลางเดี๋ยวก่อน
เอาแค้นครั้งนี้ไว้
เจอเหรียญเจอเหรียญเจอเหรียญ
เอาแค้นดีไว้พี่ต้นเนี่ย
ขอเหรียญขอเหรียญเหรียญใครล่วงเหรียญใครล่วง
เจอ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 
โอ้เก็บตังค์ครับเก็บตังค์
อุ้ย
อุ้ยใครวะ
หนีก่อนหนีก่อนมันจุดอันตราย
คนนี้ใครเนี่ย
ไม่อะไรพี่ไม่อะไรพี่
ระวังระวังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ยิงก่อนพี่ยิงก่อน
มาแล้วคุณผู้ชมครับ
ยิงก่อน
เรา
ก็เอาดีครับ
เรายืนนิ่งๆก็พอเรายืนนิ่งๆเรารอจี่ก็พอ
เร็ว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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่โดน
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่ นี่แหละ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ขอเนียนขอเนียน
เฮ้ย
เนียนเหรอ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 
เออโดนโดน
เนียนเนียนเนียน
กระสุนหมดกระสุนหมด
อุ้ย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 
พี่ไปต่อเลย
โอ้ยโอ้ยอะไรอะ
ยังอยู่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 
อะไรอะ
พี่ไปต่อ
อะไรอะ
มันแรงผมว่ามันแรงผมว่ามันแรงเกินไป
โอ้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 เจ็บเจ็บ
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
เฮ้ยใครน่ะผมเห็นนะผมเห็นนะสองคนน่ะผมเห็นนะผมเห็นนั่นน่ะ
พี่จะหนีไปไหน
เยอะหนีแล้ว
ทำไมยิงไม่ตายวะเนี่ย
ยิง
โอ้โหโอ้อุ้ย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 ใครอะใครหลอยตูด
ใครเหรอ
ใครหลอยตูด
ก็ไม่โดนพี่
นี่แน่
อุ้ย
โอ้โหมาอีกสองเดี๋ยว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 
ก๊อฟพี่ก๊อฟ
เดี๋ยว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 อยู่มาตั้งนานเดี๋ยวก่อน
อยู่มาตั้งนาน
โอ้โห
อยู่มาตั้งนานยังอยู่อีกเหรอพี่
ยิงใครไม่ตายเลยปะโถ
พี่ก๊อฟยอมผมยอมผม
ใครอยู่ขอบวงใครเล่นขอบวง
เอา
พี่ผมเล่นขอบเล่นขอบ
กดโล่กดโล่กดโล่
แมน
กดโล่ได้กดโล่ได้กดโล่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโอ้โห
ใครนี่คือใครนี่คือใครผม
อย่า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 เพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
มาก่อนมาก่อน
เพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเดี๋ยวก่อนโอ้โห
เพิ่งเกิดใครวะนี่คือใครวะมองชื่อไม่ชัดแข็งแกร่ง
ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย
ยอมกูนี่แน่เข้าไป reload
ไม่ตามใครไม่ทันเลย
ตามที่มาข้างหลัง
นี่แน่ขอนะครับโอ้โหเหรียญอิ่ม
อุ้ยผมโดนพี่ไวมากเพราะว่าพี่เจ็บ
เออดักหน้า
เกมหนีก่อนคุณผู้ชมครับ
ใครเนี่ย
พี่ต้นผมมาแล้วผมดักหน้าพี่ผมดักหน้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครเขายิงปืน
ขอลอยหน่อยครับขอลอยหน่อยครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยู่ข้างหลัง
ใครใครผมใครใครใคร
อย่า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 โทษโทษโทษ
ใครใครใครมันผมนี่วายรถคือผมนี่หันกลับปั๊บอย่างไวเลยใครน่ะใครน่ะใครน่ะ
นี่แน่
ชื่อข้างหลังมีตัว X เปล่าชื่อข้างหลังมีตัว X เปล่า
ไม่มีไม่มีหรอกไม่มีหรอก
โอ้โหนี่ใครเนี่ย
โอ้ยอย่าจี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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยปล่อย
โอ้โห
ไม่ได้
ใครคือโฟเบล
ก็อยู่อะไรกันเยอะก็อยู่อะไรกันเยอะตรงนี้
คือโฟเบลเดี๋ยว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 
มันไปรถเดียว
ไอ้มันยิงยังไงเนี่ย
เตรียม
ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
ระเบิดระเบิด
พี่ผม
จีจี
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ใครนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะเนี่ย โอ้โหโดนจีตูดยิงใครเนี่ยยิงไม่โดนสักคนเลยกู
ยิงไม่โดนเลย
ไหน
ยืนนิ่งๆกันหน่อยได้ไหมทุกคน ยืนให้ขอยิงนิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สักที อยา
เก็บ
แป๊บนึงตั้งหลักก่อน
ขอใครตั้งหลักใครตั้งหลักใครน่ะ
เอ้ย
ไม่ยอมผมไม่ยอมไม่ใครตั้งหลัก
ใครยิงใครยิง
เอ้ย
ยิงอะไรมา
ใครยิง
นี่แน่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 
โอกาสท่ามกลางความขัดแย้งนี่แน่เข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ยิงโอ้โห
นี่แน่ยิง
นี่แน่
มีอะไรก็ยิง
นี่แน่ reload นี่แน่ โอ้โห
ดูได้
เอา default กันมาจริงปะเนี่ย
คือ
เอ้ยอย่า
กดโลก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 
คนนี้พี่ก๊อฟคนนี้พี่ก๊อฟ
ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย
แม่งคุยกันก่อนคุยกันก่อนไปไหนโอ้โห
เล่น speed เล่น speed
ไปไกลไปไกล
พี่ก๊อฟอย่าพี่ก๊อฟอย่าเลี้ยวเลี้ยวตามไม่ทัน
รถมันแน่นกว่าน้ำแข็งมันจะไวขึ้นนะ
ไม่ตาม
โอ้โหอะไรวะเนี่ย ทำไมไม่ตายพี่ยิงตั้งนาน
พี่เราตายคู่
โดนไหนเนี่ยของ
อุ้ยถ้าเล่นในมือถือไม่มันกว่านี้
โดนโดน
ไอ้คนแกะเลขสองแกะ เฮ้ยใครเนี่ย
ขอยิงหน่อย
ขอยิงหน่อย
ขอยิงหน่อยขอยิงขอยิงขอยิง
เออ เออ
ขอยิง
เออ เออ
หน่อยโอ้โหติดเกาะว่ะ อุ้ยใคร สตาร์ทขาด
หนีดีกว่าไม่อยู่แล้ว
ไปอยู่แล้วโอ้โหพี่ก๊อฟพี่ปิ่มมากๆพี่
ไม่อยู่แล้วดูเลือด
ใช่ป่าวะ ใครวะเนี่ยนี่คือใครนี่
อันนั้นไม่รู้
ผมเป็นใครวะเนี่ย
อันนั้นไม่รู้ว่าผมไม่ใคร
โอ้ย
ใครตามมานี่อย่าตามมา
พี่รู้เปล่าพี่กำลังสู้กับอะไร
อย่าตามมาโอ้
เดี๋ยว
ม้าลายยังไงล่ะพี่ต้น
เดี๋ยว มาลาย
พี่กำลังสู้กับม้าลายอยู่ยังไงล่ะ
เฮ้ยมาลายจริงเหรอ
มีคนโกงเหรอ ไม่นี่ก่อน
เฮ้ย
ปาดซะหน่อย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเบสเอาหน่อย
โอ้โหกูมาตายชัดๆกูมาทำไมวะเนี่ย
ตังหน่อย
โอ้โห อุตส่าห์แบบซุ่ม
ใครอ่ะนี่คือใครน่ะ
ใครยิงใครยิง
นี่คือใครเก็บเกาะนี่คือใคร
เดี๋ยว
แมนเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเกิด
ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย
โอ้ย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 
เพิ่งเกิด
ผมยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าเลย
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวเราใครตามโอ้ยใครวะเนี่ย เลือดน่าอร่อยมากเลือดน่าอร่อยมาก เออ
ใครน่ะเปิดโลกเปิดโลก
อย่า โต้เดี๋ยวก่อน
ใครเนี่ยนี่มันคือใคร
ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยจ้าขอฟาดหน่อย ขอฟาดหน่อย
เดี๋ยวปอนมาลาย
ขอฟาดหน่อย
เอาไอ้เบนเหรอ
แบนไปไหนแล้ววะ
ตายตายซะ
พี่แบน
รอด้วยรอด้วย
โอ้ยใคร
พี่เวนเป็นยังไง
กระสุนหมดพี่เบน
กระสุน
จุก
เลือดน่าอร่อยมาก
กระสุนหมดแล้วไม่รู้จะยิงอะไรแล้ว
โดน
อะไรครับ
เนี่ยมาแล้ว
เพิ่งเกิด
เฮ้ยมันดักจุดเกิดเหรอ
โอ้ยนัวนัวนัวไปก่อน
กระสุนผมหมด
จะตายจะตายจะตาย
reload reload reload
แล้ว reload ยังไง
พี่มัน reload ยังไงอะ
มัน
ไปเทม
ไม่รู้
ใช่เหรอ
มันทำได้แค่ยิงปกติยิงแบบยิงป๊อปป๊อปป๊อปยิง
หาของดีกว่า เก็บของก่อน
แต่เขาลองกดใช้ดิเป็นยังไงวะ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เพิ่มพลังมาเพิ่มพลังงานเหรอ
โอ้กระสุนเลยเก็บของด้วยพี่
ฮะ
ด้วยกระสุนเลย
ใครเนี่ย
กระสุนต้องเก็บของ
โอ้
ย
โดน
เฮ้ย
โดน
จอดตูดยิงใช้จอดตูดยิง
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ปืน ไม่ไหวไม่ไหว
แสดงว่ามันแบบห้ามยิงพร่ำเพรื่อด้วยนี่หว่ามันมีโหมดด้วยนะ
เฮ้ย
กระสุนไม่เจอเลย
โอ้ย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 
อย่าขอเก็บกล่องก่อน
อะไร
ตายซะ
โอ้โห
ใครได้ที่หนึ่งอ่ะ
ก่อน
เฮ้ยได้ที่3เฉยเลย
ผมได้ที่หนึ่งตรงนี้แบบว่ามันมีคนอ่ะมันมีคนมีตังสองคนมานั่งยิงกันนะครับผมก็มาแล้วผมก็ยิงแตกสองคนเลย
พี่ปอนรู้ไหมเงินผมมี500มันหายไป250เลย พี่ที่3เลย
หนัว
นี่แหละพลังแห่งม้าลายกองโจร unsub ช่องน้องเบสด้วยนะครับ
เดี๋ยว
unsub ให้เหลือ1นะครับ